เป็นโช้ค TUNESERIES ตัวท็อปสุดของ Profender นะครับ
Top down. I'm here, girl, I'm coming right. Start smoking. I ain't tripping, I ain't.
สวัสดีครับพบกับเอ Manitcentermax ครับ วันนี้มีรถมันๆมาให้ดูกัน 1 คันฮะ คันนี้เป็นรถที่เราเอามาแต่งเองนะครับ เพื่อที่จะต้องการให้ลูกค้าจะได้ดูแนวทางแล้วก็ทดลองการขับขี่ได้ เราเลือกเป็นรถ TOYOTA REVO ครับ คันนี้เนี่ยคอนเซปต์การแต่ง TOYOTA REVO คันนี้เป็นรุ่น 2.8 4 Wheel Drive Diff Lock นะฮะ เป็นตัวท็อปของ REVO คอนเซปต์คือเราต้องการแต่งรถแนว Cross Country แต่ก็อยากมีล้อสไตล์ออฟโรดที่หน้ากว้างลึกๆนะฮะ เพราะล้อแนว Cross Country เนี่ยจะเป็นล้อหน้าแคบแม็กหน้าแคบนะฮะ แต่ต้องการวิ่งเร็วในทางขรุขระทางฝุ่น แต่เราก็อยากจะได้รถที่มีล้อหน้ากว้างสไตล์ออฟโรดบวมๆ ใหญ่ๆ กว้างๆนิดนึง แต่ต้องการวิ่งเร็วได้เช่นกันนะครับ คอนเซปต์เลยออกมาเป็นแบบนี้ โอเคนี่ฮะ ก็มาที่ล้อขอบ 16 นิ้ว ตัวนี้เป็นล้อของ COSMIS หน้ากว้าง 10 นิ้วนะฮะลบ 44 16ลบ44 10 นิ้ว ซึ่งจะมีน้อยที่ใช้กันฮะก็มาเป็นสเปคพิเศษนิดนึงทั้ง 4 วง ยางที่ใช้เป็นยาง mud terrain นะครับ 285 75 16 ตัวนี้เป็นยางของ Falken นะครับ เป็นยางที่ผลิตในไทยนะฮะ เน้นดอกมัดดุๆนะครับ เพื่อที่จะวิ่งทางลูกรังได้ดีด้วยนะฮะ สเปคที่ใช้จะเป็น oversize สำหรับตัว REVO นิดนึงนะฮะ เกินนิดนึงก่อนหน้านี้เราเคยทำ REVO ไป 1 คัน ใช้ยาง 33 นิ้วขอบ 22 กว้าง 12ลบ44 นะฮะ เราเคยทำไปแล้ว 1 คัน ก็สวยงามครับ ขับได้ดี ขับได้ปกติดีนะฮะ แต่ว่าทางฝุ่นทางลูกรังยังรูดได้ไม่เต็มที่นะฮะ โดยยางแก้มมันบางคันนี้ก็เลยมาเป็นสเปคตัวนี้นะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดของรถคันนี้ที่ทำคือช่วงล่างนะฮะ เป็นหัวใจสำคัญที่สุดของคันนี้เลยที่จะเน้นเป็นรถออฟโรดที่วิ่งลูดได้จริง ๆ เลย มานี่เลยฮะ เป็นโช้ค TUNESERIES ตัวท็อปสุดของ Profender นะครับ หน้าตาคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมอธิบายว่าท็อปสุดยังไงบ้าง ด้านหน้าตัวนี้เป็นโช้ค strut ปรับเกลียวนะฮะ ปรับได้ 2 อย่างนะฮะ รุ่นนี้ปกติทั่วไปปรับได้เฉพาะค่า bump ตัวนี้ปรับ rebound ได้ด้วย ตัวนี้เนี่ยเป็นโช้คที่ปรับค่า rebound rebound ก็คือตัวยืดของโช้คอัพปรับได้ถึง 8 ระดับฮะ ต้องการให้ยืดช้าหรือยืดเร็วเนี่ยเราสามารถปรับได้นะครับ ส่วนตัว bump เนี่ยก็คือขากดลงเนี่ยได้ 8 ระดับเช่นเดียวกันนะฮะ เป็น sub tank กระบอกใหญ่ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของ Profender นะครับ มาที่โช้คหลังนะฮะ โช้คหลังนี่ก็เป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่งเป็นรุ่น BYPASS นะครับ นี่เห็นไหมมีกระบอกมีท่อเต็มไปหมดเลยนะฮะ โช้คหลังเนี่ยปรับได้ทั้ง bump และ rebound เช่นเดียวกันนะครับอธิบายค่า bump ก่อนนะครับ bump เนี่ยมันจะปรับได้2กระบอก มีกระบอกสั้นกับกระบอกยาวฮะตัวกระบอกสั้นเนี่ย เป็นตัว bump ช่วงระยะแรกนะฮะก็คือรถถ้าวิ่งในเมืองเราจะปรับช่วงระยะแรกตัวนี้ปรับได้24ระดับ เพื่อให้รถนุ่มในช่วงแรก และก็หนึบในช่วงที่กระแทกแรงๆคือช่วงที่วิ่งเร็วหรือช่วงที่ขึ้นคอสะพานกระโดดแรงๆตัวนี้เป็นตัวที่ปรับในระยะที่2นะฮะเฉพาะค่า bump ส่วนตัวนี้เป็นตัวปรับ rebound เช่นเดียวกันฮะเป็นช่วงยืดของโช้คอัพปรับ rebound นะครับว่าจะให้ยืดช้าหรือยืดเร็ว แต่ด้านหลังเนี่ยมันปรับได้ถึง24ระดับนะฮะแล้วก็พร้อมกับ sub tank แยกมาอีกต่างหาก sub tank ของตัว BYPASS ก็จะมีท่อเข้าไปในโช้คเลยนะฮะซึ่งงานมาละเอียดสวยงามมากนะครับ มาในเซตนี้อ่ะโช้คจบปุ๊บปีกนก ปีกนกตัวนี้ของ SUN นะฮะเป็นปีกนกตัวใหม่เลยของ SUN นะฮะเพื่อที่จะให้องศาการตั้งศูนย์ล้อได้ดีขึ้น พร้อมกับลูกหมากกันโคลงในการปรับระยะตัวกันโคลงให้มันฟรีเข้ากับระยะของศูนย์ล้อได้เป๊ะขึ้นในลูกหมากของกันโคลงนะก็นี่มีเพจรองกันโคลงนิดนึง น็อตล้อเราเปลี่ยนด้วยนะเป็นน็อตเล Make in Japan น็อตเลแท้เพื่อน้ำหนักเบาแล้วก็การที่น็อตล้อจะได้ไม่ไปกินเนื้อ ล้อแม็กนะฮะน็อตดีๆจะไม่ไปกินเนื้อล้อแม็ก อีกอันหนึ่งก็เป็นตัว drop เพลา เพราะคันนี้ต้องการให้เพลาอิสระมากที่สุดใช้ตัว drop เพลาอีกหนึ่งคู่ ให้เพลาเตี้ยลงมาอย่างกันกระแทก เราจะเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าเป็นของ NEXZTER Pro นะฮะเป็นผ้าเบรกหน้าซึ่งดีกว่าเดิมประมาณ 3-40% นะฮะเพราะว่าคันนี้เนี่ยใช้ล้อขนาดเล็กก็ไม่สามารถเปลี่ยนคลิปเปอร์ได้คลิปเปอร์เดิมเนี่ยมาใหญ่เลยนะฮะเปลี่ยนเฉพาะผ้าเบรกอย่างเดียว มาท่อไอเสียเราเปลี่ยนตั้งแต่หลังเทอร์โบออกมาเลยนะฮะปกติเราอาจจะเปลี่ยนตั้งแต่หม้อพักมาถึงปลาย แต่คันนี้เราเปลี่ยนตั้งแต่ตัวหลังเทอร์โบมาเลยฮะ เปลี่ยนทั้งเส้นเลยหลังเทอร์โบเนี่ยตัวนี้เป็นคอที่ออกมาจากหลังเทอร์โบ และยาวมาอีก2เส้นฝั่งนี้หม้อพักท่อนปลายนะครับท่อนี่เราเปลี่ยนมาทั้งเส้นเลยเป็นของ JTC Titanium เนี่ย มาทั้งเส้นเลยนะครับ เป็นการที่ติดตั้งโดยไม่ต้องดัดแปลงอะไรสั่งมาทั้งเซตเลยนะฮะสุดท้ายฮะมีอันหนึ่งกรองอากาศ BMC ทำให้การกรอง flow อากาศได้ดีขึ้น ทำให้เครื่องแรงขึ้นประมาณ 3-4 แรงม้าได้ฮะ flow ได้ดีขึ้นแรงขึ้นตอบสนองได้ดีขึ้นนะครับ สักครู่นะฮะเดี๋ยวเรามาชมภาพการติดตั้งกันนิดนึงว่ารถออกมาเป็นยังไงบ้าง ให้ตรงคอนเซ็ปต์ที่เราต้องการเป็นออฟโรดแต่สามารถลูดและวิ่งเร็วได้ไม่ใช่ขับโชว์ได้แค่อย่างเดียวนะครับ สวัสดีครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ TOYOTA REVO 4x4 Diff Lock คันนี้ฮะ ล้อตัวนี้เป็นล้อขอบ 16 สเปคหน้ากว้าง 10 นิ้วลบ44กระยาง 285 75 16 นะฮะ ใส่กับชุดยกแค่ 2 นิ้วครึ่งนะครับทำการแต่งซุ้มล้อนะฮะ ส่วนอุปกรณ์ชุดช่วงล่างก็เป็นของ PROFENDER TUNESERIES นะฮะ ตัวนี้ปรับค่า rebound ได้ ด้านหลังเป็นโช้ค BYPASS นะครับ ด้านหลังเนี่ยไม่ได้ปรับยกนะฮะ ปรับยกเฉพาะด้านหน้าอย่างเดียวต้องการให้รถเนี่ยดูเสมอซุ้มนะครับ ดูทรงสวยๆยังไม่ติดมุมล้อ มีการปรับแต่งให้ได้ค่า standard จากโรงงานขับดีและนิ่งนิ่มด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจแต่งรถแนวนี้ติดต่อมาได้ทาง Manitcentermax ได้ครับผม
Shorty my type tonight. You know I'm kinda picky. She saying I love New York. I'm saying welcome to my city. Corporate type, I finished stripper to a Vicky's. She bout her business, why you think she fucking with me? I just moved to the rhythm, see I'm really not a dancer. G Unit plus Jeremiah equals summertime anthem. It's hot now, time to put the top down. I'm here, girl, I'm coming round your block now.
Don't tell 'em, don't tell 'em.
Don't tell 'em I be round this bitch. Get you doing all kind of freaky shit, making flicks.
Don't tell 'em.
Don't tell 'em I be in your front door, then I'm in your back door on all fours. Don't tell 'em cause a nigga be heartbroken. Chest out, stressed out, nigga start smoking. I ain't tripping, I ain't chillin', I ain't illin'. I ain't thinking about no nigga in his feelings.
I love the way you activate your hips and push your ass out. Got a brother wanting it so bad I'm about to pass out. Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby. Just alleviate your clothes, I'm the fly about it. Catch you at the club, your hips have got me feeling, body talking quick to me, but I can't comprehend the meaning. Now if you wanna roll with me, then here's your chance to win 80 on the freeway. Catch me if you can, but give me I'm a ride.